หน่อไม้กำลังออกงามพี่น้อง นี่ครับ หน่อใหญ่ๆเลยครับ ประมาณหน่อละกิโลครับ นี่ก็กำลังออกครับ ครับ นี่ก็คือไผ่นะครับ ที่บ่าวโชคปลูกได้ 1 ปีครึ่งนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง ก็เริ่มพัฒนาแล้วได้ครับนี่ นี่ครับ หน่อเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ไผ่ที่มีอายุ 1 ปีครึ่งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็จะมีหน่อแทงออกมานะครับ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ แล้วแต่นะครับ หรือว่าสี่นี่ก็คือให้หน่อแล้วสี่นะครับ สำหรับต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นแม่ครับนี่ ต้นนี้คือบ่าวโชคปลูกทีแรกนะครับ แล้วก็สิได้นี่ครับ เห็นบ่ครับ ตอนใหม่ๆมันก็สิลำบ่ใหญ่ปานใดครับ แล้วก็อีกลำหนึ่งก็บ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าหน่อต่อมานะครับ นี่ครับ เริ่มใหญ่แล้วครับ แล้วก็อันนี้ครับ เริ่มใหญ่แล้วครับ มื้อนี้ก็ขั้นตอนแรกครับ ก็คือตัดแต่งกิ่งครับ ตัดแต่งกิ่งออกให้มันโล่งพี่น้อง ตัดออกให้โล่งเลยนะครับ เพื่อให้สารอาหารนะครับ มาเลี้ยงหน่อ บ่ต้องไปเลี้ยงข้างบนหลายนะครับ ครับ ตัดกิ่งตัดใบออกครับ มันโล่ง ครับ ปลูกไผ่ ปลูกไผ่ว่าง่ายก็ง่ายอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเฮาบ่ดูแลก็มันหกครับ พอหกแล้วเฮาสิบ่อยากเข้ากอไผ่เลยครับ นี่แหละครับ คือปัญหาของคนปลูกไผ่นะครับ คือเวลามันหกแล้วก็บ่ค่อยอยากเข้านะครับ ครับ แต่งเลยครับ แต่งออก ครับ ตัวนี้สองลำนี่ครับ อายุนี่บ่ต่ำกว่า 1 ปีแล้วนะครับ นี่ครับ ลำน้อยๆนี่ครับ ถือว่าเป็นลำแม่ได้นะครับ ตอนนี้ เพราะว่ามันผ่านมาแล้วครับ ปีกว่าแล้วเนาะ ปีครึ่ง มาที่นี่เราต้องตัดแต่งกิ่งออกแล้วนะครับ ต่อไปก็คือต้องตัดนี่ครับ ตัดลำเก่าออกเลยครับ เพราะว่าหน่อเก่าสิบ่มีตาแล้วนะครับ คือว่าตาหน่อบ่มีแล้วนะครับ เกิดมาเบิดแล้ว ถ้าเอาไว้ก็คือมันก็อาจจะเสียเปล่าซื่อครับนี่ สารอาหารก็จะไปเลี้ยงซุมนี่ครับนี่ ต้นเก่านะครับ เพราะฉะนั้นตัดต้นเก่าออกพร้อมนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็นี่ครับ มาตัดลำเก่าออกเลยครับ ตัดลำเก่าออกเลย เรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นยังไงพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่าวโชคได้แบบชัดเจนแล้วนะครับบัดนี้นี่ครับ ต่อไปก็คือ ใส่ปุ๋ยครับ นะครับก็เคลียร์ออกก่อนนะครับ ครับเคลียร์ซุ้มนี้ออกครับแล้วก็ เอาปุ๋ยมาใส่ครับ ครับตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ ตัดต้นเก่าแล้วนะครับ ต่อไปก็ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยคอกก็ได้ครับ ปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นปุ๋ยคอกของผมมีขี้หมูครับ ผมเอาขี้หมู ครับมันลุ่งไปจังน้อยครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็ นี่ครับเอาใบไม้มาโปกไว้ครับ โปกไว้เลย ไม้ไผ่นี่แหละครับ โอเคครับพี่น้อง จากนั้นก็ให้น้ำครับ เสร็จขั้นตอนพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับการเฮ็ดให้ไผ่นอใหญ่กับบ่ยากครับก็คือ ตัดแต่งกิ่งให้โล่ง ตัดต้นเดิมออกนะครับต้นแรกๆนะครับ ตัดออกเลยแล้วก็จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยคอกหรือว่าจะใส่เคมีก็ได้นะครับตามใจพี่น้องนะครับแล้วก็ ใส่เศษวัสดุนะครับนี่ครับ คือบ่าวโชคเฮ็ดให้เบิ้งแหละครับ หลังจากนั้นก็ให้น้ำนะครับหน้าฝนก็ สบายเนี่ยครับน้ำก็บ่ได้ยากนะครับบ่ต้องยากน้ำนะครับ ครับกับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับขอบคุณทุกๆการติดตามครับสวัสดีครับ